สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าเลย เอฟ ซี ดนๆสิพ้อกันเนาะบ่าวหมูคือเก่าเลย เอฟ ซี ช่องลำน้ำอีสานครับพามาเบิ่งหมายอ่อยหนูครับหมายปลาอ้อยหมายปลาอ้อยขอดเต็มที่เลย เอฟ ซี ปลาอ้อยน้อยเต็มที่ครับ เบิ่งครับ เอฟ ซี หมายนี่เป็นยังไงครับเป็นตะคือบ่นี่ครับบ่าวหมูแปลงทางเข้ามาครับผมดันอ้อยแปลงทางเข้ามาเบิ่งครับเบิ่งห้อยครับ เอฟ ซี หมายนี่เป็นยังไงครับเป็นตะคือบ่โอ้พี่เดี๋ยวห้อยขวดเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่ครับใหม่ๆครับเมื่อคืนครับห้อยเมื่อคืน เอฟ ซี นี่นี่ครับไม้ไม้ปลาอ้อยขอนเอ้ยแต่ว่าเบิ่งจากรูปการเบิ่งจากลักษณะแล้วบ่าวหมูก็ว่ามันคักแหละครับแต่ว่ายามมื้อคืนสิเป็นจังไดหนูสิเข้ากองเขาให้บ่เท่านั้นล่ะ เอฟ ซี ใส่ห้ำกับไอ้ข้าวเปลือกเลยครับผมบ่าวหมูนี่ครับให้เบิ่งหมายจังสี่สิเป็นจังไดหมายจังสี่ เอฟ ซี เออคักบ่ครับนี่บ่าวหมูอ้อยไว้ครับ เอฟ ซี นั่นครับเขาอยู่หันครับมุมดำๆนั่นนี่ละบุกเขามาสิละครับแปลงเขามาเฮ้ยเบิ่ง เอฟ ซี ห้อยมันขวดเห็นบ่ครับขวดกินปูครับกินปูกินหอยโอ้ยนี่ขวย เอฟ ซี ขวยนี่ครับขวยเอ้ยมาพอของแท้ตัวนี้ขวยมัน เอฟ ซี เอ้ยคักบ่เบิ่งครับทางเขามาครับอูดลูดอยู่เห็นบ่ครับเออที่เด็ดที่เด็ดเดี๋ยวถามมาเบิ่งกันล่ะครับว่าบ่าวหมูขึ้นนี่สิเป็นยังไงคุณครับกองเขาบ่าวหมูครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับนั่นห้ำกับไอ้แกบครับอยู่เดี๋ยวบ่าวหมูสิซูมให้เบิ่งนะเอาคุณครับเห็นบ่ครับเหลืองๆนั่นแหละครับมืออาจจะสั่นแนวโอ้เพราะว่าบุกป่าอ้อย เอฟ ซี บุกป่าอ้อยผู้เดียวครับโอ้ยเมื่อยครับเพิ่นไม้ป่าอ้อยขอนครับ เอฟ ซี เป็นหยังจังว่าจังสั่นมาออกไปเบิ่งน้ำกันข้างนอกคือว่ามันขอนมันเหลือน้อยครับมันเหลือน้อยปลาอุ้ยประทับใจอีหลี เอฟ ซี เอ้ยนี่ครับบ่าวหมูบุกเข้ามาครับหยอดอยู่ประมาณสามสิบกองได้อยู่ เอฟ ซี นี่ครับกองหนึ่งเข้าไปนี่ครับแปลงข้างเข้ามาสิละ เอฟ ซี ออดหลอดจังสี่ละครับพ่อได้ย่างหลุมโตครับพักใบอันต้นอ้อยเพิ่นได้ เอฟ ซี บ่แม่นตัดเด้ครับพักเอานี่กองหนึ่งครับมันหูจงกอง เอฟ ซี หยอดไว้เดี๋ยวคืนนี้ได้ลุ้นกันครับว่าสิได้จักแต้มหนูสิเข้าให้บ่เป็นไม้ห้อยเข้าเจ้าหยอดแล้วครับ เอฟ ซี แต่ว่าเขาเข้าเจ้าหยอดได้โดนเหรอหยอดแรกๆหนูบ่กินหรอกครับแต่ว่าตอนนี้คือบ่าวหมูว่าแล้วมันคอดเบิ่งนี่ล่ะมองบ่าวหมูว่างไม้เห็นบ่ครับห้อยขวดหากินเห็นบ่เฮ้ยนี่ เอฟ ซี เอ้ยนี่ห้อยมันขวดหากินเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งครับนี่เฮ้ยห้อยหากินคักห้อยหากินแหน่ เอฟ ซี เอ้ยบ่าวหมูบ่อยากพากดอกเฮ้ยที่เด็ดเลยคักคักคัก ว่ามันหากิน เอฟ ซี ขวดหูขวดนี่คุณครับกองเขาบ่าวหมูครับ เห็นบ่ครับพูนกองเขา นี่ครับขวย เอ้ย อยากให้ เอฟ ซี เห็นขี่มันนะ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ขี่ใหม่ๆครับ กัดอ้อยกัดมุนเบิดครับอ้อยห้อยกัดใหม่ๆเออ เห็นครับ แบกไปก่อน เอฟ ซี หลังคามันห้องใส่ไฟบ่าวหมูมุม เบิ่งครับ เบิ่งก่อนขี่หนูครับใหญ่วะเบิ่งกัดอ้อยกองอะยะเลย เอฟ ซี เอ้ย เออประทับใจหลาย คักคัก ดึงออกไปหลังคามันห้องใส่ไฟครับ บ่เห็นในกองเขาพอได้ซองเอาครับ เอฟ ซี พอได้แง่งเอา คักอีหลี บ่แม่นแต่ซอยนี่เด้ เอฟ ซี บ่แม่นแต่ซอยบ่าวหมูเฮ็ดเข้ามาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเด้ ซอยอื่นก็คัก คักอีหลีเอ้ยสุดยอด หนูแม่ เอ้ยยอมยอมยอม มาออกมาเบิ่งกันครับว่าป่าอ้อยข่อนมันเป็นแบบใด คือจังว่าป่าอ้อยข่อน นี่แหละครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับภาพบรรยากาศข้างนอกพุ่นครับแปลงหนึ่ง ปกติจะเป็นอ้อยเบิดเด้ครับนี่ตอนนี้มันบ่มีอ้อยแล้วครับมันมีอยู่ป่านี่ครับแล้วก็ป่าพุ่น แล้วก็ป่านี่ครับสามป่าใกล้กันนี่ทางดวงอาทิตย์นี่ เอฟ ซี เอ้ยเด็ดแห้ง เอาเดี๋ยวบ่าวหมูสิพาไปเบิ่งไอ้หม่องบ่าวหมูหยอดฟังพุ่นครับว่าคักขนาดใดครับติดตามมาต่อ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี ครับผ้าเขามีอีกซอยหนึงครับ ซอยนี่บ่าวหมูเหลือเขาอยู่สองกองครับสี่หยอดครับเห็นบ่ครับขวยครับ เอฟ ซี เบิ่งขวย ขวยหนูครับ เบิ่งห้อยเขาขวดหาอยู่หากิน เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งครับ เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พาเบิ่งก่อน เอฟ ซี ก่อนบ่าวหมูสีอ้อยครับเบิ่ง เอ้ยเบิ่งครับนี่ กินใหม่ๆเห็นบ่ครับขวดกินกับปูครับขี่กองนี่นั่น เบิ่ง เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเบิ่งอ่อนซ้อนบ่ครับ เอ้ย ไม้นี่ไม้เด็ดเด้อ เอฟ ซี เด้อ สุดยอดเลย อืม ซี่เบิ่ง มันขวดกับ ขวดกินครับ เอฟ ซี มุนปุยครับดินครับ เบิ่งครับท่านบ่เสีย เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งคักเอา เห็นบ่ครับ มันขวดกิน นี่เอ้ยหมุนปุย เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งครับเบิ่ง เอ้ยมีแต่แนวเดียวเด้อเห็นครับ เห็นบ่ครับขวดกินขี่กองอยู่พุ่นเออ สุดยอดเลยไม้นี่ เด็ดแห้งครับสำหรับว่าไม้นะครับ เอฟ ซี ไม้ปลาอ่อนไอ้ปลาอ้อยควันนี่ถือว่าเด็ดนะครับผมเบิ่งจากสนะเด็ดแล้วล่ะ แต่ผมสั่งอยู่อย่างหนึ่งครับคือไอ้มีแต่มดครับมดหลายหลาย คันมดขึ้นกองเขากะโอ้ขึ้นยากอยู่ เอฟ ซี หนูก็จักสิเข้ากองเขาให้บ่ครับ อืม เบิ่ง เอฟ ซี เอ้ย อืม บ่กัดอ้อยเด้อครับบ่ค่อยกัดอ้อย แต่ว่าขวดกินครับเบิ่ง เบิ่งครับลักษณะของการขวดกิน ขวดกินหยังผมก็บ่แน่ใจเด้อทั้งปูทั้งหอยแหละครับ เบิ่งไปหม้องใดก็พอแล้วครับผมมือมันหากินคักหากินเหนื่อย เอฟ ซี เอ้ย ที่เด็ดหลายเอ้า ผมขออนุญาตแป๊บนึง เอฟ ซี ขออ้อยเข่าหนูนะครับสองกองนี่ก่อนครับผม เดี๋ยวก่อนสิพาไปเบิ่งมุมพุ่นครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูหยอดแล้วกองหนึ่งแล้วครับไม้ครับไม้ พุ่นครับกองเขาอยู่พุ่นครับฟองดำๆนะ เอฟ ซี นั่นแหละครับฟองดำๆนะครับ ฟองนั่นละเขาอยู่หันครับ เขากับห้ำอยู่หัน หยอดเลยเหมาะ เหมาะเจาะเอาเดี๋ยวบ่าวหมูขอหยอดอีกกองหนึ่งครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุมพุ่นเลย เอฟ ซี ตอนนี้ เอาครับ เอฟ ซี ครับเฉพาะซอยนี่บ่าวหมูได้หยอดแค่สองกองนะครับเพราะว่าเขาเบิดพอดีนะครับผม นั่นครับกองเขาครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับนั่นครับเขาครับ เหลืองๆอะไร เอฟ ซี คือเขากับห้ำครับผมผสมกัน หยอดจงป้องไว้เสร็จแล้วครับจังสั่นแล้วครับ ถอยออกมาครับ นี่ครับไม้ ยังพอยืนเราก็ยืนอยู่ไม้แหละครับเงี่ยงไอ้พุ่นแหละครับผมเงี่ยงเข้าไปหาหนูพุ่นละสุดยอดครับเอาเดี๋ยวพาเบิ้งพุ่นละครับผมติดตามมาต่อ เอาละครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูมาฟังบ่าวหมูจอดมอไซค์ไว้แล้วครับผม พามาเบิ้ง เอฟ ซี เป็นยังไง ไหมป่าอ้อยขอนเป็นยังไง เอฟ ซี เบิ้ง เอ้ยห้อยหากินครับเบิ้ง เบิ้งครับนี่ ในทางที่บ่าวหมูแหวกมาเด้ครับนี่นี่ เบิ้ง อันนี้แค่แหวกมาเด้ครับนี่ เอฟ ซี แค่บ่าวหมูแหวกเข้ามาเด้ครับนี่ เบิ้งครับเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ครับ แม่นเบิดเด้ครับนี่ แม่นเบิดเด้นี่บ่าวหมูแหวกป่าอ้อยเข้ามาเด้ครับนี่ เบิ้งครับ เบิ้ง เอ้ย เอฟ ซี เอ้ยเด็ดบ่เด็ดก็จักสิว่าจังไดครับ แต่บ่ฮู้ว่าหนูสิเข้ากองเขาบ่เพราะว่ามดหลายหลาย เอฟ ซี มดดำครับ บ่าวหมูย่างเบิ่งวังหันนี่ก็ขึ้นกองเขาแล้วเบิ่งครับ เบิ่งมันกินครับเบิ่งมันขวด เอฟ ซี นี่ครับกัดนออ้อยครับ เอฟ ซี นี่ครับ บ่าวหมูเบิ่งขี่แล้วมีแต่ขี่หนูใหญ่เด้อครับผมมีแต่บักรุ่นโดยเด้อครับบักโทนแหม บ่ทันเห็นหนูเท้าเด้อครับมีแต่ขี่ใหญ่ๆเลย เฮ้ยสุดยอดหลาย ใส่ละกองเขากองนี่โอ้ยลมแห้ง ดีตัวยางมาเบิ่ง เอฟ ซี เอ้ย ตัดสินใจถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง คันบ่าวหมูมาซองยามมื้อคืนบ่เห็นดอกครับกองเขา ลมมันเล่นงานซะแล้วลมแห้งครับพยากรณ์ลมแห้งขนาดเลย โชคดีได้แวะ มา ถ่ายคลิป เอฟ ซี เบิ่งพุ่นครับกองเขาอยู่มืดๆนั่นล่ะ เอฟ ซี เบิ่งโลด แม่นเบิด เอฟ ซี เอ้ยห้อยมัน เอ้ยจังได๋คักแท้หนูแม่ <laughs> เฮ้ย เอฟ ซี ใส่ละกองนี่ว้ายมืดตึบเลย แนมบ่เห็นเลย ลมครับ เอฟ ซี ลมแห้ง มาซองเนี่ยมาขึ้นเสียเปรียบเลยครับนี่เสียเปรียบหนูเลย ว่าหมูสาเหตุเด้บอกยางแป้นเลยครับแรกๆคิดว่าลมมันพัดไปพัดมาครับ เคลียร์ออกกัน เอฟ ซี เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งกองเขากัน ครับผม กองเขาอยู่ข้างในแล้วครับ เอฟ ซี เคลียร์ออกแล้วโพ้นบัง โอ้ยเนาะลม มันมาเงี้ยงเนี่ยเสียเปรียบหนูได้นี่คันมันเขากองเขา เอฟ ซี เลย แน่บ่เห็น ว่าหมูสิได้ย่างเคลียร์กองเขาไหมแล้ว นี่ใครแน่ครับบอกแปลนล่ะ ซุ่มนี่เป็นยังไงสามกองข้างในนี่ เออแนมเห็นอยู่ ตัวไก่ ตัวไก่แนมยากเลยครับ ตัวไก่แนมยาก เจอลมเล่นงาน แต่งใบอ้อยออกก่อน เอฟ ซี บ่ซั่นแนมบ่เห็นครับเสียดาย เอ้ยเนาะ หมายเด็ดหมายเด็ด หมายป่าอ้อยข่อน เอฟ ซี เอ้ย ก็หวังว่ามันสิคักล่ะครับ คันหนูเขากองเขา อื้อสุดยอด นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ ยืนอยู่พี่แล้วยิ่งไปกับประมาณ หกเมตรถึงเจ็ดเมตรครับ เอฟ ซี กองนี้ก็ประมาณเดียวกันครับเจ็ดเมตร กองนี้สิใกล้แน่ครับประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตรครับกองนี้ บ่ไกลแห้ง กองนี้ประมาณสี่เมตรครับ ส่วนกองนี้ประมาณสามเมตรครึ่งครับ เอฟ ซี หยอดไก่แน่จักหน่อย ห้อยมันหลาย เอฟ ซี บ่าวหมูก็เลยแบบ อ้อยแบบ ที่นะเบิ่งดีล่ะครับห้อยมันเจาะห้อยมันกิน เห็นบ่ครับ ห้อยมันขุดกินโอ้ยบ่อยากพาก เอฟ ซี เอ้ย บ่าวหมูแหวกเข้ามองได้ก็มีแต่ห้อยหนู เด็ดอีหลีสำหรับอ้อยข่อนนี่ คักคัก คักแต่ห้อยนี่แหละแต่ว่าผลงานสิเป็นจังไดมาลุ้นกัน เอฟ ซี โอ้ยแน่นอน บ่าวหมูว่าบ่พลาดแล้วแต่ว่าหากเสียดายมาลมแห้งโพดครับ ลมแห้งแล้วก็มดขึ้นกองเขาก่อนละ เอฟ ซี เอาจังไดก็ฝากไว้ครับสำหรับช่วง พามาเบิ่งไม้ ป่าอ้อยข่อน หยอดหนูอ้อยหนูกับบ่าวหมูเนาะไผเบิ่งแล้วถืออกถือใจจังไดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวบ่าวหมูสิมา ยิงแล้วก็สิสรุปให้เบิ่งยามมื้อเช้าว่าสิได้จักโตเนาะ เอฟ ซี เนาะสุดท้ายท้ายสุดครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม